ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดไลค์โพสต์บน Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไลค์น้อยนะครับผมก็เข้ามาใช้บริการหรือว่าเข้ามาดูคลิปนี้กันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับ อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะผมสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับ พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยครับ หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับ ส่วนด้านบนนะผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม นี่ผมถูกใจโพสต์รูปภาพนะครับผม ในส่วนของบริการเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับ ในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่หน้าโพสต์Facebook ของเรานั่นเองนะครับผม กด Copy ลิงก์มา ถ้าในโทรศัพท์ให้ขึ้น กดคลิกแชร์นะผมก็จะขึ้นมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ กดวางเลย ในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดไลค์ไปนั่นเองนะผมเอาสัก100ไลค์แล้วกันนะครับ พอ ตรวจสอบอะไรเสร็จก็กดส่งไปได้เลยนะครับผมค่าใช้จ่ายเพียงแค่3 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้ผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับ หรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นผมว่ารอดำเนินการนะผม ส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์โพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะผม นี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเราผม 3.9 บาทนะครับ นี่เป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดไลค์ไปนั่นเองนะผม 100 คนนะครับ สำหรับใครนะผมที่ยังไม่มีเครดิตหรือว่ายังไม่ได้เติมเงินนะผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code นะผมแล้วก็มี True Money Wallet นะผมสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน QR code นะผม จะได้รับโบนัสเพิ่ม 5%เลยนะผม True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 2%เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะผมสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับ เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะแอดไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะผม แอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนของเมนูบริการนะครับ ผมเข้ามาดูกันได้นะครับ มีให้เลือกเลยและราคากันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนขวามือนะผมก็จะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆ นั้นๆนะครับ นี่ครับ เข้ามาดูกันได้นะครับ ตรงเขียวๆนี้ก็จะเป็นราคาของบริการนั้นๆนะครับผมนี่ครับ27 บาทนะครับผม25 บาทนะครับ สำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะผมให้มาเลื่อนตรงด้านบนนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่ครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับผมYouTube Telegram นะครับผม Facebook ก็จะมี ถูกใจโพสต์รูปภาพนะครับผม ไลค์โพสต์อิโมจินะครับผมเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับ เพิ่มยอดแชร์นะผมเพิ่มคอมเมนต์นะครับ เพิ่มคนดู live stream สดก็มีเหมือนกันนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยครับ สำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนนะครับ เข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ทางเว็บไซต์เขาก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% เลยนะผม เพียงแค่กด Copy Link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโพสต์ Facebook ของเราเลยนะผมว่ายอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังครับ ตอนนี้มี 202 ไลค์นะครับผมผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะผมขึ้นมาเป็น 302 แล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะครับอาจจะใช้เวลาสักครู่ 1-2 นาทีนะผมเพื่อที่จะให้ยอดไลค์ครบตามจำนวนที่เราเพิ่มไปนั่นเองนะผมแต่ผมการันตีไว้เลยนะครับผมว่ายอดไลค์ของเราขึ้นตามที่จำนวนที่เราเพิ่มไปแน่นอนนะผม สำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPE SMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ